นายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้นำนายแพทย์พัชระอ่องจริตแพทย์ศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และทีมแพทย์เดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่นเพื่อผ่าตัดรับอวัยวะนำมามอบให้แก่ผู้ป่วยที่รอรับการปลูกถ่ายช่วยต่อลมหายใจแก่ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติและมีคุณภาพชีวิตดีอีกครั้ง ทั้งนี้ภารกิจดังกล่าวส่งผลให้นายอนุทินชาญวีรกุลต้องปรับกำหนดการเดิมที่ช่วงเช้าต้องเข้าไปรับหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กกต.จำเป็นต้องเลื่อนออกไป
โอ้นี่ไปโผล่ไป นี่รอลงของเช้านี้ไปหมดอะไรเลย
ขณะที่ Facebook ส่วนตัวของนายอนุทินมีข้อความระบุว่าเช้าวันนี้บินมารับอวัยวะหัวใจกับคุณหมอพัชระอ่องจริตที่ขอนแก่นเส้นทางการบินอากาศดีมากได้รับการสนับสนุนในการเคลียร์เส้นทางการบินให้มีระยะทางที่สั้นที่สุดจากเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศหรือ Air Traffic Controller ทุก station เป็นอย่างดียิ่งเพราะทุกคนทราบดีว่าภารกิจขนส่งหัวใจนี้ทุกวินาทีมีความหมายในฐานะที่ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลงานของกระทรวงคมนาคมตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาผมขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณในความร่วมมือของ ATC ทุกท่านที่ได้มีส่วนสำคัญยิ่งในการปฏิบัติภารกิจต่อชีวิตให้เพื่อนมนุษย์ซึ่งในส่วนที่ผมได้ร่วมบินขนส่งหัวใจและอวัยวะอื่นๆมากกว่า 60 เที่ยวบินได้ทราบจากคุณหมอพัชระว่าคนไข้เปลี่ยนหัวใจทุกรายรอดชีวิตและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นปกติวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันที่ดีสำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมในภารกิจหัวใจติดปีกกันอีกครั้งที่เราจะได้เห็นว่าหัวใจที่เกือบจะต้องหยุดเต้นจากผู้บริจาคกลับไปเต้นในร่างกายของผู้รับบริจาคและมีชีวิตต่อไป Together we can เสมอครับภารกิจติดปีกหัวใจ ทั้งนี้นายอนุทินได้ขับเครื่องบินส่วนตัวสนับสนุนทีมแพทย์ในการรับส่งอวัยวะจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 โดยมีการเรียกชื่อภารกิจนี้ว่าปฏิบัติการหัวใจติดปีกซึ่งเป็นการสนับสนุนกรณีรับส่งเคสเร่งด่วนที่เครื่องบินพาณิชย์หรือยานพาหนะอื่นๆไม่สามารถทำหน้าที่ได้โดยที่ผ่านมาสามารถส่งต่ออวัยวะแก่ทีมแพทย์และช่วยชีวิตผู้ป่วยได้หลายคนจากการขึ้นบินกว่า 60 เที่ยวบิน